ป๊ามีพักในใจยัง
ป้ามีแล้ว
ระหว่างป๊าเลือกตั้งอยู่หนูขอไปเยี่ยมโรงเรียนหน่อย
แสดงว่ายังไม่ต้องเลือกแล้วคุยกับครูก่อนซะแล้วครับ
ตื่นเต้นแทนป๊ากับแม่ อายุไม่ถึง18ป๊าลืมเบอร์เหรอ ขอให้ปิดเทอมนานๆหน่อยขอให้การบ้านน้อยๆหน่อยค่ะขอให้เราเรียนไวๆหน่อยด้วย ป๊าป๊าเร็วๆป๊าเร็วๆไปเลือกตั้งแล้วป๊าป๊า ป๊าแล้ว
ทำไมป้าช้าจัง
ป๊า
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ติ๊กเร็วๆหน่อย
รู้แล้วเขาถึง5 โมงเย็น
ป๊าเดี๋ยวมีคนไปจองเร็ว
เขารอถึง5 โมง
ก็ไม่ต้องมาเถียงกับหนูไม่ปิดประตูแล้วขึ้นรถเลยค่ะ
เราเจ้ารักประชาธิปไตยขนาดนั้นเลย ไปขับรถสิ
เอ้า
ไป เราต้องไปชี้ชะตาประเทศกัน
นี่นั่งกันมาเป็นสสเลยนะพวกเธอเนี่ย
ซึ่งชะตาประเทศของเราก็จะต้องเป็นคนที่
ฮะ
เก่ง มากๆ
ป้าเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเลยไหม
ฉลองเลือกตั้งเหรอแม่
ยังผลยังไม่ออกเลยจะไปรู้เรื่องอะไรไปฉลองเลือกตั้งอะไรเราแค่หาโอกาสว่าออกมาข้างนอกแล้วก็ไปหาข้าวกินเลยก็เท่านั้นเองรู้สึกว่าป้าเนี่ยตื่นเต้นนะแต่ป้าไม่ได้ตื่นเต้นขนาดที่ต้องออกมาจากบ้านเร็วขนาดนี้นะโอ้จะรีบไปไหนป้ายังไม่เข้าใจเลย เมื่อคืนนอนไม่หลับใช่ไหม
นอนไม่หลับเพราะใจมันกระซับกระซ่าย
แล้วก็ที่ที่เราจะไปเลือกตั้งกันอยู่ที่ไหนแล้วแก้วรู้ไหม
โรงเรียนเก่าหนู
ฮะโรงเรียนเก่าหนูมันออกไปแป๊บเดียวเอง ที่สำคัญคือเราต้องเตรียมบัตรประชาชนมาด้วยอ๋อบัตรประชาชนมายัง
ทำมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ
ที่โรงเรียนหนูที่ตอนนั้นไปเลือก
ตอนนั้นเราไปเรียกผู้ว่า
สส อ๋อไม่ใช่สสใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่วันนี้แหละไปเลือกสสเลือกนายกเลือกพรรคเลือกสสนะครับตอนนี้ก็ ดูสิแป๊บเดียวถึงจะแล้ว
ลงปัง ลงปัง
หลงเรา
แล้ว
นี่คนก็มาใช้สิทธิ์กันตอนเช้าเยอะเหมือนกันนะ
ก็เขาคิดว่าตอนเช้าจะมีคนน้อย
เรามาเลือกตั้งอย่างเงี้ยนะเขาจะจอดให้เราข้าม ไปป่า ไปป่า
ไปไป
ไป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 
ไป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 
เดี๋ยวป้าต้องไปดูก่อนว่า พรรคที่ป้าจะกาเบอร์อะไร จำไม่ได้แล้วตอนนี้
ป้ามีพักในใจยัง
ป้ามีแล้ว พักก่อน นอนหลับ แต่ตอนนี้ดูที่จะเจอเพื่อนร้อยแก้วมาบ้างเปล่า
หนูว่าเพื่อนหนูก็คงไม่มาหรอกมีแต่พ่อแม่มา
เฮ้ยเขาก็อาจจะมาเหมือนหนูมาเปล่า นี่บรรยากาศโรงเรียนร้อยแก้วเนี่ย
เราไปดูกันเถอะ
นี่ไง
ระหว่างป้าเลือกตั้งอยู่หนูขอไปเยี่ยมโรงเรียนหน่อย จำไม่ได้
คุณติ๋วมาเลือกหรือยังเลือกยัง เลือกตั้งเสร็จยัง เอาเหรอโถนึกว่าเลือกเขตนี้ อ้าวแสดงว่ายังไม่ต้องเลือกแล้วคุยกับครูก่อนซะแล้วครับ บอกเขาคิดถึงโรงเรียนเก่ามากนี่ผมจะให้ลาออกมาเรียนโรงเรียนเก่าแล้วนะ
พ่อโอเวอร์มากเลยนะพ่อเนี่ย
ไม่โอเวอร์หนูก็อยากจะมาอยู่เนี่ย
เขาพูดว่าเขายังแบบคิดถึงอยู่
เป็นไงอยู่ ไปอยู่สาธิตราม
สาธิราม
เพื่อนดี
เพื่อนดี ไปลูกไป
นี่คือครูที่ดุที่สุดของโรงเรียนนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นครูที่ใจดีเข้าใจไหมเขาแค่ทำแล้วดุแต่จริงๆก็เป็นครูที่รักนักเรียนเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไหมร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
ร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
ค่ะ
แต่พอหลังกล้องแล้วเราก็พูดความจริงได้แล้วลูก ฮะ
ความจริงคือสิ่งไม่ตาย
ป้าอยู่ตรงไหนเนี่ย เราผู้ที่เป็นเด็กเข้าไปไม่ได้ อายุไม่ถึง18ใช่ไหมต้อง18ถึงจะเข้าได้ใช่ปะ ไปแล้ว ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นแทนป้ากับแม่ แม่ ยืนตรงเนี้ยดูเขาเลือก จากที่สังเกตการแล้วน่าจะมีคนมาเลือกกันเยอะแล้วนะ ป้า ป้าลืมเบอร์เหรอ แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วแม่ไปเขียนแล้ว ป๊าป๊าก็กำลังจะเข้าไปเลือกต่อแหละทุกคน เอ้ยไม่ใช่ห้ามถามเรื่องนี้สิ ห้ามถามว่าเลือกเบอร์อะไรกัน ป๊าก็ใส่ใบเขียวแล้วก็ใบม่วง โอเคกลับ
ตอนนี้เราเลือกตั้งกันเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็ไปฉลองกันเลยดีกว่าเพราะว่าเรารู้แล้วผลจะออกอะไรไปแล้วเราไปฉลองกันเลยครับ
เราจะได้เราเป็นคนที่ต่างประเทศ
ฉลองก่อนผลออก เราเป็นคนที่ต่างประเทศเราไปฉลองกันเลยเพราะเรารู้แล้วล่ะว่าจะออกอะไร
ป๊าเลือกใครป๊าบอกหนูหน่อยสิ
บอกไม่ได้มันยังเป็นความลับ
แม่แล้วแม่เลือกใครอ่ะแม่หนูลูกแม่นะหนูก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเดียวหนู18หนูก็รู้แล้ว
นี่ไงก็ดูป้ายหาเสียงไปสิเยอะแยะเลยเนี่ย
ร้อยแก้วร้อยแก้วรู้แล้วว่าแม่เลือกใคร
ไม่ว่าป๊ากับแม่จะเลือกใครแต่ก็ขอให้มาพัฒนาประเทศไปเถอะนะคะ
ให้หนูปิดเทอมเยอะๆอะไรอย่างนี้ป่ะ
ขอให้ปิดเทอมนานๆหน่อยขอให้การบ้านน้อยๆหน่อยค่ะขอให้
ที่ป้าลงไปนะป้ามุ่งมั่นเลยเดินเข้าไปคูหาเห็นไหมแล้วป้าลืมเบอร์
ถ้าป๊าไม่ลาผิดนะหนูโกรธป๊า
ไม่ป้าเข้าไปป้าคิดอยู่ในหัวแล้วพนักงานเขาถามว่า เราได้ลำดับที่อะไรพอป้าบอกลำดับที่ไปเพราะนั้นแหละป้าลืมพักเลยว่าป้าพักไหนเบอร์ไหน
อ๋อที่เธอเดินออกมาเธอลืมใช่ป่ะ
ลืม
โอ้ยเราท่องมาเป็นเดือนแล้ว
นี่พอเราท่องมาใช่ไหมพอเราเดินเข้าไปถามบอกบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับเราบอกแล้วบ้านเลขที่ปุ๊บเราก็ลืมไปทีแล้วยังจำได้
ไม่ต้องถามบ้านเลขที่ด้วยเหรอ
ลำดับ ที่เท่าไหร่ครับเราบอกโอ้โหพอบอกลำดับแบบเบลอเลยครับนี่
ป๊ามาเนี้ยป๊าช็อต feel หมดทุกอย่าง
ช็อตเลยบอกเอาแล้วก็เมื่อกี้ก็ไม่ถามเลยตอนแรก
ดอกไม้ อุ้งตีนหมา
ตีนหมา
หน้ายิ้ม
หน้ายิ้ม
ฉลอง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 
ผลยังไม่ออกฉลองอีกแล้ว
ก็บอกว่าฉลองที่คนมาใช้สิทธิ์กันคึกคักไง
ได้ติ๊กรู้ในใจแล้วว่าใครจะได้ติ๊กรู้แล้วแก้วคิดเหมือนป้าใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาฉลองกันใหม่นะ คิดเหมือนกับป๊า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผลออกก็มาฉลองกันใหม่
ไม่ต้องผลออกแล้วคืนนี้เขาก็รู้เรื่องกันแล้ว
ก็ต้องกินพรุ่งนี้ไงกินคืนนี้ไม่ทันไง
อร่อยอร่อยมาก อยากให้มีเลือกตั้งแบบนี้ทุกวันเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ถ้าเลือกทุกวันไม่ไหวเลือกทุกวันไม่ได้ลูกต้อง4 ปีเลือกครั้งถึงจะดีลูก
โอ้ยด้วยแม่กินแบบสดๆไม่ได้นะจะต้องปิ้งก่อน สีแม่เราจะกลายเป็นสีแบบออกเทาๆอะแม่ เลือกเพียงเฉพาะของที่หนูชอบ
นี่ของหนูมิโตะอยู่นี่ไงลูก
อ๋อเหรอ
แล้วตอนมิโตะเมื่อกี้อยู่ไหน
อยู่นี่
อ๋อ
แม่คะแม่กินได้เลยนะแม่แต่ถ้าพรุ่งนี้ได้ผักที่แม่เลือกแม่จะพาหนูไปกินอะไรอะ
มั่นใจขนาดนั้น
เกี๊ยวซ่าจานแรกหมดไปอย่างรวดเร็ว จานที่สองก็มา แล้วแกจะกินเกี๊ยวซ่าทีกี่จานเนี่ย
วันเวลามากินครั้งหนึ่งจะกิน3ชาม จบแล้วค่ะทุกคนวันหนึ่งที่ร้อยแก้วได้ไป อะไรนะเลือกตั้งซึ่ง
ไม่ได้เลือก
เธอไม่ได้เลือกคนที่เลือกกับฉัน
แล้วหนูว่าก็ไปกดเพชรมา20 บาทได้เท่านี้
ป้าซื้อให้ดีกว่ามั้งวันหลังอะวันห
ใช่ปาซื้อให้ดีกว่า
ลังไม่ต้องเล่นเลยเออป้าซื้อดีกว่า20 บาทได้มากี่ก้อน
2 ก้อนกับลูกอมเม็ดหนึ่ง
ลูกอมเม็ดหนึ่ง โหก้อนนี้ก้อน20 บาท
ไม่แล้วไปตกปลามาด้วย
เออ
ตกปลาก็ไม่ได้อะไรเลย
ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะครับไปทำคลิปต่อไปเดี๋ยวคุณมาดูกันว่าอันนี้จะทำอะไร
Okay.
อันนี้แหละที่เราต้องการแล้วโอเคจบ เดี๋ยวไปดูนะว่าคลิปต่อไปอะไรก็จะมาทำอะไรนี้นะ
และถ้าใครชอบให้ร้อยแก้วพามาดูบรรยากาศที่ป๊าป๊ากับแม่มาเลือกตั้งแล้วก็วันหนึ่งของร้อยแก้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์ครั้งด้วยนะคะบ๊ายบาย